ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนชวิตเลิงทาทุกคนนะครับ ชวิตเลิงทานะครับ นี่เลยนะฮะ เออ เอามาให้โม โมอะไรไม่ได้โมอะไรมากนะ ให้โมว่าไอไอต่อสายให้หน่อยเนี่ยพอดีไปได้ปากคีบมา เนี่ยนะ แล้วก็เนี่ยไปได้ปากคีบมาอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะ ไม่ใช่ผมต่อเข้าไปข้างในเครื่องนะครับ เนี่ยก็ว่าจะเอาไปใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์อะไรเงี้ยนะครับไปหนีบใส่หมอแบตซะนี่นะครับ ก็นี่นะ โอ้ ได้มาจากไหนเนี่ย ไฟเขาก็ว่าไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย เห็นไหมครับ เออ เห็นไหม เอ ซี input เออ อะไรวะเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ เออ เอ ซี in เห็นไหม ไฟร้อยสิบก็ได้ สองร้อยสามสิบก็ได้เงี้ยนะ เออ นะครับ ดี ซี in น่ะ เห็นไหม in อะไรอีกล่ะน่ะ พิมพ์ไส้ซาดไปอีกแล้วเนี่ย มันต้องบอก ดี ซี out สิ มันถึงจะถูกกับตรงนี้นะ เออ ดี ซี out โอ้ยเนาะ นะครับ ขนาดพิมพ์ยังพิมพ์มาไม่ใช่เลยนี่เนี่ยนะ เห็นไหม พิมพ์ไส้ซาด ลืมตรวจทาน ปานคลิปวิดีโอช่างวิทย์อโรด <laughs> ก็เห็นไหม นี่เห็นไหม โอ้โห ตามฉลากเลย บอกว่า สิบสอง โวลต์นี่ออกตั้ง สามสิบห้า แอมป์เลยนะ เนี่ย จะใช้ตัวนี้เนี่ย เอาไปต่อเข้ากับแบตเตอรี่ แล้วก็จะเอาไป เรียกอะไรอ่ะ ไปใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์อะไรเงี้ยนะ นะครับ มันก็ได้แหละ แต่มันจะเต็มที่ไหม ไม่รู้ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะนะ เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าจะสามารถที่จะต่อสายได้ไหม ไม่สายมันเส้นใหญ่จังนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับ สี่น็อตนะ เออ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งเลย นี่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 ด้วย มิเตอร์ ติดหรือเปล่าไม่รู้ มาดูก่อนนะ ออกมา ทำไมมันแน่นอย่างงี้นะ โอ้ นะครับ เห็นไหมนี่ โอ้ ข้างในเป็นอย่างงี้ โอ้ สามสิบห้าแอมป์เหรอเนี่ย สิบสองโวลต์อ่ะ มีซีบวมซีอะไรไหม ไม่มีซีบวมนะ เจ๋งเลยฮะ เห็นไหมครับ อุ้ย เออ ดำกับเขียวนี่เห็นไหม เขาต่อเป็นออน ออนเครื่องไว้เรียบร้อยนะครับ ข้างในนะ อืม ใช้งานได้หรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ บางทีใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวเอามาแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อ่า เสียบได้นะครับ เสียบได้ งงเลย ถ้าใช้งานได้ พัดลมจะหมุนนะ ลมจะหมุนนะครับ ไฟก็คงออกแน่ๆ โอ้หมุนเฉยเลยนะใช้งานได้นะเนี่ย มิเตอร์ติดไหม เดี๋ยวดูมิเตอร์ก่อนนะครับ ไฟที่ออกมาเหลืองดำนะครับ เหลืองดำ เหลืองดำนั่นก็คือตัวนี้เนาะ เอามาต่อเข้ามิเตอร์นะฮะเหลืองเป็นบวกสิบสองโวลต์นะครับ ส่วนดำนั้นก็เป็นขั้วลบ หรือเรียกอีกอย่างก็คือกาวนะ นะครับ ก็คือกาว ในที่นี้เราก็ต่อเข้าไปเลย ถ้ามีแถบดำนี้น่าจะเป็นขั้วลบของไอ้เจ้ามิเตอร์นะ ติดป่ะ โอ้เห็นติดเลยเว้ย มันก็เหลืองดำนะเนี่ย อ้าว โอ้ยมันไม่ใช่เหลืองดิ โอ้โห ข้างในเป็นสีส้มนะออกมาเหลืองเว้ย โอ้เหลียวที่มันสีเป็ด หลอกตาไอ้เพื่อนเห็นเหลืองใช่ไหมมาดูดิส้มตกสีนะครับเออสีส้มตกสีเป็นสีเหลืองนะครับ ว่าไปอีกแล้ว เอามาลองดูนะครับ โอ้ หลายแบบแต่ว่านี่เหลืองเออเหลืองจริงๆเป็นอย่างนี้เนาะ โอ้งงเลย เอาใหม่นะครับ เอาจริงนะพูดเนี่ยเห็นไหมเหลืองใช่ไหมโอ้ตามมาตามมาเอาส้มเอามันตกสีนะครับโอ้ยไม่มีข้อต่อนะครับแต่เป็นตกสีนะครับ <laughs> ครับแต่ว่า ติดไหมนะครับนะติดไหม สิบสองจุดศูนย์ นะครับ นักไร อ่าว่ากันไปนะครับถ้าเกิดว่าใส่มิเตอร์ได้ก็เอาติดกาวไว้แถวๆนี้นะเขาบอกงั้นนะ นะครับติดกาวไว้ ผ่านไปครับดำเนินการไปการต่อสายเป็นอะไรที่เป็นเรื่องยากไหม มันจะเป็นเรื่องยากไหมอ่ะเพราะสายมัน ค่อนข้างที่จะเนี่ยครับเห็นไหมฮะ <laughs> ถ้าสายเส้นนี้ใหญ่ด้วยนะก็คงจะต้องได้เจาะรูใหม่นะพูดถึงนะเห็นนะครับเดี๋ยวดำเนินการนะครับตามคำขอ <laughs> ดูโครงสร้างภายในดิ นี่ครับเดี๋ยวแกะน็อตออกมาเดี๋ยวเห็นตรงโครงสร้างแล้วมีอะไรหลุดหลวมไหมก็ต้องไปดูแลแล้วก็บัดกรีให้ลูกค้าก่อนครับ ทีนี้นะครับ รื้อออกมาก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ เนี่ย ลายวงจรด้านล่างก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่สุดยอดแต่ไม่เลวนะ ตัวนี้เอาสายออกก่อนนะครับ เอาออกเอาออกหมดเลยนะฮะเอาออกหมดเลยล่ะ ก็ในส่วนนี้นะครับสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเอาจ้ำลงกาวตรงนี้เพื่อเป็นสวิตช์ออนเลยนะครับไม่ให้มีไม่ให้มีเทปพันสายแบบนี้นะลงไปนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วทีนี้สายพวกนี้เอาออกหมดนะครับ สีส้มไม่ได้ใช้สีแดงไม่ได้ใช้นี่ก็เอาออกนะครับเอาออกหมดเลยนะครับ สีดำนี่ก็เอาออกเอาออกเอาออกหมดเลยนะแล้วเราก็เอาตัวนี้มาใส่เข้าไปใส่ได้แน่นอนนะเพราะว่า มีพื้นที่อยู่นะครับ ก็ใส่เข้ามานะครับนะ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องเอาออกก่อนนะครับ สวยงามอยู่นะฮะ ไม่เลวนะครับ ไม่เลว <laughs> แค่ไร ไม่หลวมด้วยนะ ไม่หลวม แต่มันก็ต้องบัดกรีแหละพูดถึงนะครับ เพื่อความคักนะเพื่อนนะ เพื่อความคัก โอ้โห ได้สายไว้ใช้งานแล้วเนี่ย อืม ได้สายไว้ใช้งานด้วย นะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการเอาสายไฟออก การเอาสายไฟออกมันก็จะยากอะไรล่ะ <laughs> ก็ให้ความร้อนด้านนี้หน่อย อาจจะจุ่มฟักก็ได้นะ อืม เพื่อนๆจุ่มฟักก็ได้ จุ่มฟักมันจะได้จวดนะครับนะ จวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินหัวแรงด้วยนะเนี่ยหัวแรงนี่ยังไม่ได้ซ่อมเลยเห็นไหมเนี่ยเปลี่ยนอยู่ เปลี่ยนอยู่ มันไม่ค่อยมีเวลา นี่มันผัดคีดีมากเลยเนี่ย เออเนี่ยครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ผัดคีดีจริงๆเลยลวดเนี่ย เดี๋ยวมันก็ ผมจะเลิกงานแล้วเหรอมาถึงนะครับค่ำแล้ว เอาเลยเอาอันนี้มาทำให้เพื่อน ได้ขำๆเล่นนะ โอ้วัยรุ่นทำงานนี่เลิกงานนี่เสียงดังจริงวัยรุ่นนี้มันจวดจริงๆในขี่มอเตอร์ไซค์นี่ฮะ นี่ครับนี่ผมก็ทำไปอย่างเงี้ยแหละเพื่อนหัวแรงไม่ร้อนเร่งมาหน่อยนึงเร่งมาหน่อยเร่งไฟมาหน่อยนึง <laughs> เออร้อนไม่ถึง อืมคุยว่าหัวแรงร้อนนักหนาเลยร้อนไม่ถึงเร่งไฟมาไม่พอ อ่ะปล่อยไฟมาหน่อย อ่าให้ความร้อนนะครับแบบนี้นะเอาสายออกคือเอาสายสายที่เอาออกมาเนี่ยมันก็จะใช้ประโยชน์ได้อีกนะเพื่อนนะเราก็เก็บไว้ด้วยนะครับ เนี่ย สายมันเยอะเว้ยนะครับเก็บไว้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรูให้เราอยู่ในเนี่ยเออมันสุดยอดแล้วเนี่ยไม่ต้องเจาะใหม่นะครับนะไม่ต้องเจาะใหม่เห็นไหมครับ น่ะเห็นไหมมีรูนะรุ่นนี้มีรูเว้ย <coughs> นะครับ ไม่ต้องเจาะใหม่ ผมก็กะว่าผมจะได้เจาะรูไม่ไม่ได้เจาะนะครับไม่ได้เจาะ เนี่ยสายพวกนี้ออกนะ เหลือสายไว้ใช้งานด้วยเวลาเวลาจะต่ออะไรเล็กๆน้อยๆสั้นๆนะครับก็แบบนี้นะเก็บไว้เหมือนไอ้เหมือนเพื่อนๆที่ทำงานไดนาโมเห็นไหม เออเพื่อนทำงานไดนาโมเก็บลวดไว้เวลานั้นน่ะสะสมไว้เพราะว่าลูกค้าไม่เอากลับนะลวดซ่อมไดนาโม ซ่อมแล้วก็ได้แต่ไดนาโมดีไปลวดเสียก็ไม่ค่อยมีใครหัวซาแล้วก็เอาเก็บไว้นะ พอได้ค่าเป๊กอยู่ด้วยนะ อ่าว่ากันไปนะครับใช้สองเส้นนี้แค่นั้นนะบวกกับ ดำเลยนะดำดำแดงเนี่ยนะ อันนี้เนี่ยเห็นไหมสีดำนี่ก็เอาไปลงกาวซะนะครับก็อยู่จุดไหนอะ อยู่จุดนี้เนาะ นี่เนาะ ก็ไปลงกาวนะลงไหนก็ได้ลงใกล้ๆนี้ก็ได้ลง ทำแถวนี้ก็ได้ขี้เกียจปวดหัวหน่อยก็มายัดลงแถวๆนี้ เลยก็ได้นะนี่เห็นไหมไม่รู้ฮะโอ้โหง่ายเลยเพื่อนแบบนี้ง่ายเลย ก็ใส่เข้าไปนะ เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้สุดยอดจริงเลยนะครับ ก็เอาสายใส่เข้าไปยัดเข้าไปโอ้ยมันก็ได้การดีแบบนี้เห็นไหมโอ้ยพอดีเลยเพื่อนเอ้ยพอดีเลยอ่ะสมมุตินะสมมุติสมมุตินะครับสมมุติสมมุติสมมุติ โอ้โหเกือบได้อะ ไม่มีอะไรมากควันนิดหน่อยนะแล้วก็ยัดลงไปนะบัดกรีจบนะครับเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะ เออง่ายเว้ยง่ายง่ายง่าย แล้วทีนี้ก็ทำสายไฟออกมาสองเส้น เอาเหลืองกับดำนะต่อออกมาจากตรงบวกเนี่ยเพื่อที่จะต่อใส่กับมิเตอร์นะ มิเตอร์ก็จะมาติดไว้ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เห็นนะมีแค่นี้เองนะเพื่อนง่ายอยู่นะครับแล้วทีนี้ก็ไปดูจุดบัดกรีลูกค้าหน่อย นี่ก็ถือว่าเป็นงานโมนะเนี่ย งานโมนะเนี่ยเออคักเถอะวะ ในส่วนของมิเตอร์นะฮะ ก็ว่าจะเจาะรูให้หน่อยนึงนะ อย่างน้อยก็ อืมถ้าเอากาวมาติดมันจะหลุดนะเจาะรูแล้วเอามิเตอร์ใส่ข้างในนะ เอ้ยไม่ใช่ใส่ให้มันอยู่อย่างเงี้ยฮะ ก็น่าจะแน่นกว่าครับ รูนี้ก็เอาจงไว้เนี่ยสำหรับสายออกนะ ที่แรกก็มาคิดดูแล้วว่าจะเอามิเตอร์มาใส่ตรงนี้ขี้เกียจเจาะตรงนี้มันก็อาจจะไม่แข็งแรงนะ ก็ใส่เข้ามาอย่างนี้แล้วก็เลาะสายนะล็อกสายอะไรอย่างนี้นะ ก็น่าจะแน่นหนานะครับ ย้อนแสงมันค่ำแล้วไม่ค่อยเห็นอะไรนะ เวลาบัดกรีตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่านะเพื่อน ในส่วนของไอ้ตัวสายใหญ่ๆแบบนี้นะผมก็คิดว่าผมน่าจะ แตกกระจายมันออกมาสักเล็กน้อยอย่างนี้นะนี่นี่อย่างนี้นะนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ความร้อนมัน จากหัวแรงผมเนี่ยพอที่จะเป็นไปได้เนี่ยเนี่ยเงี้ยนะครับเห็นไหม เพราะว่าถ้าผมบัดกรีเลยเนี่ยก็โอ้โหไม่น่าจะได้นะ เนี่ยผมว่านะน่าจะเป็นอย่างนี้นะ นี่กระจายทองแดงมันออกมาหน่อยนะครับ เทคนิคนะเนี่ยเทคนิค เทคนิคกับบ่ดิเทคนิคแล้ว แล้วทีนี้ก็บัดกรีนะฮะ จุ่มฟักหน่อยนึงแล้วจวดๆจัดๆหน่อยนะมันจะได้บัดกรีได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ย เอางี้นะใส่เข้าไปเลยใส่ฟักใส่อะไรเข้าไปก็บัดกรีเข้าไป อ่าสวยไม่สวยแล้วแต่เพื่อนจะทำไปนะ แล้วแต่ฝีไม้ลายมือ อ่าไปกรีไปก็ให้มันติดก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ นี่เนาะ เออสมมุติว่ามันติดแล้วนะสมมุตินะ สมมุติละ นี่ก็สมมุติว่ามันติดแล้วนะ นะครับแน่นหนาแล้ว นี่เนาะให้เพื่อนดูว่ามันติดสมบูรณ์แล้วก็ผมก็บัดกรีสวยงามแล้วนะครับ สมมุติว่าอย่างนั้นนะครับนะ เออเนี่ยเออ เออสนุกเว้ย นี่พอความร้อนมันได้ที่แล้วมันสนุกนะครับนะเห็นไหม อืมใส่ตะกั่วเข้าไปเออแต่มันก็เปลืองเหมือนกันนะถึงนะจุดไม่ใหญ่นะครับ เอาเป็นว่าไม่หลุดแล้วเนาะนี่เนาะ อย่างนี้แหละเอาตะกั่วก็สุกแล้วให้ความร้อนมันละลายไปหน่อยนึงตะกั่วก็ไหลๆลงไปหน่อยนึงนะอ่ะได้แล้ว สวยแล้วทีนี้นะเอามันสวยแล้วนะดูแล้วให้มันสวยนะครับดูดูว่าสวยแล้วนะครับนะเนี่ยนะ อ่าทีนี้ก็เอ่อบัดกรีขาหม้อแปลงนี้ซะหน่อยนะครับ เพราะว่าจุดนี้แหละเวลาเขาหลุดเขาหลวมมาเนี่ยมันก็จะไม่มีไฟออกนะนี่ตรงนี้ด้วยนะครับ หาหม้อแปลงพวกนี้ ดูแลให้หน่อยนะ เนี่ย อ่าแล้วก็เราไล่ไล่ดูแล้วกันนะว่าตัวไหนมันเป็นยังไงนะครับ ก็เอาเป็นว่าให้เข้าใจว่าณเดี๋ยวนี้เนี่ยผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่านะครับเราเข้าใจอย่างนี้ไป อ่านะครับนะก็เนี่ยนะพวกสายพวกอะไรต่างๆนี่ก็เผื่อไว้ตัวนี้สายใส่มิเตอร์ใส่พัดลมอะไรพวกนี้นะ นะครับก็อย่างนั้นแหละนะครับก็มีแค่นี้นะ ยังมีรูอยู่นะครับ ไปนะครับในกรณีที่ จะใช้งานนะ แต่ทีนี้มันก็จะมีไฟดูด แล้วก็เอา C เนี่ยสองตัวนี้ออก ออกไปไงล่ะก็ อาจจะ อาจจะเอาออกในส่วนของจุดน็อตเนี่ย หรืออาจจะถอดออกถอดทิ้งไปเลยก็ได้ C ตัวนี้มันป้องกันความถี่สูงนะครับเข้าไปกวนในส่วนของวงจรสวิตชิ่งนี่ครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยไม่ได้ต่อสายดินนะผู้ใช้คงไม่ได้ต่อสายดินแน่ๆแหละ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดมีไฟดูดไฟรั่ว เดี๋ยวดูดลูกหลานนะบอกเลย อืม บางคนบอกว่าเอาออกแล้วมันจะใช้งานได้ทนเหรอก็แล้วแต่มัน ทนไม่ทนก็แล้วแต่แหละ เพราะว่าการใช้งานจริงๆถ้าจะให้ C สองตัวนี้เป็นตัวกรองสัญญาณจริงๆนะกรองไฟจริงๆนะมันต้องมีการต่อสายดินนะตอกสายดินนะ อืม ความถี่สูงที่มากับไฟฟ้ามันจะถูกเอาลงดินหมดเลย แต่ในกรณีนี้ก็ไม่น่าจะได้ตอกนะครับสายดิน สายดินก็สายดินจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆทำงาน ไปแล้วก็ไม่ตอกสายดินแล้วมี C ตัวนี้อยู่ไป จับตรงนู้นตรงนั้นในรถบ้างอะไรโครงรถบ้างแล้วไฟก็ดูดนะถ้าไปใช้ในรถยนต์นะครับ ถ้าไปเปิดเครื่องเสียงบ้านก็ไปจับไปสัมผัสมันก็โดนไฟดูดก็ไม่สบายใจนะ เอาออกก็ได้นะไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสายดิน เอาไว้ก็ปล่อยให้ไฟดูดเฉยๆไม่ค่อยมีใครตอกนะสายดินเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ ไม่ค่อยมีใครตอกเลย แม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ที่บ้านเนี่ย คอมพิวเตอร์ไอ้ที่บ้านเนี่ยนี่มันเป็นหม้อแปลงคอมพิวเตอร์นะ ผมบอกว่ามาเนี่ยมาถามผมนะบอกว่า ทำไงอ่ะไฟมันดูดจากคอมพิวเตอร์ไฟมันดูด พี ซี อ่ะ เวลาต่อเข้าเครื่องเสียงแล้วเวลาร้องเพลงไม่ดูดปากผมบอกต่อสายดินพี่ต่อสายดินเลย ใช้สายไฟเส้นใหญ่หน่อยนะต่อก็ต่อจากเครื่องนะตามที่ผมบอกนะก็ไปต่อสายดินมันก็ไม่หาย วันนั้นผมมีโอกาสได้ไปดูแล้วต่อยังไงตอกสายดินเอาไปตอกใส่ไอ้กระถางต้นไม้มันโอ้มันไม่ใช่เนี่ยมันต้องตอกดินจริงๆนะพูดถึงไม่ใช่กระถางต้นไม้นะกระถางต้นไม้ก็ดินแหละเออแต่ว่ามันห้อยหน่อย ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวประกอบเข้าไปนะสายพวกนี้ก็เดี๋ยวต่อเข้ามิเตอร์ตรงนี้มิเตอร์ก็เจาะแล้วแหละเรียบร้อยแล้ว ก็เนี่ยครับ cable tie ก็มัดล็อกสายไว้ให้เรียบร้อยเนี่ย ผมจะมัดใส่รูนี้อยู่นะครับ ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่านี่แหละ ก็เป็นอย่างนี้แหละต่อสายให้โจทย์ผมมีแค่นี้นี่ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ก็เอาหลอดไฟอะไรมาใส่ก็ได้นะ แต่ว่าไฟค่อนข้างตกนะ น่าจะเป็นที่เรายังไม่ได้ไป ทำในส่วนของการไปโมในส่วนของไอ้เจ้า แรงดันไฟอะนะครับ พอไปใช้งานโหลดหนักๆหน่อยก็อาจจะเป็นปัญหาได้ หรืออาจจะเป็นที่เขาเสื่อมนะ นะครับ ผมยังไม่ได้ทำตรงนั้นนะครับ เอาไว้ทำก๊อกสอง เผื่อเพื่อนเขาอยากจะให้ผมทำในส่วนของก๊อกสองต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องทาจากไปครับ พบใหม่คลิปหน้านะเพื่อน คลิปนี้สวัสดีครับ